รสชาติรสชาติใหม่อร่อยไหมอร่อยอร่อยเอาไปดีเอาพูดจริงต่อหน้ากล้องวะเอาพูดจริงไม่โกหกแมงโคตรอร่อยอ่ะไปกินสักทีขอพูดตรงนี้นะปีที <y <y ่แล้วกินอ่ะแม่งโคตรแห้งแต่ปีเนี้ยชุ่มฉ่ำอะใช่ปีเนี้ยไม่ผิดหวังอนนี้เใครหมูกับไข่เราเอามากิมซื้อแม่งสักทีเออคัด